นี้เราจะมา สอนวิธีติดตั้งกันนะครับ ตัวไฟท้ายกันขโมย ขั้นแรกเราถอดตัวนี้ออกมานะครับ ใส่ เพื่อที่จะ ล็อกตัวไฟท้ายนะครับ เอาหกเหลี่ยมตัวนี้หมุนเข้าไป หมุนหกเหลี่ยมเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราเอาไฟท้าย ดันเข้าไปลงล็อก ล็อกเสร็จปุ๊บ จะมีน็อตตัวเล็กๆตัวนี้นะครับไว้สำหรับการขโมยตัวไฟท้ายอีกที ให้เราใส่ ไว้ด้านใน น็อตตัวนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไว้สำหรับการ ขโมยตัวไฟท้ายนะครับ พอขันแน่นน็อตทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยในการติดตั้งแล้วนะครับผม ต่อจากนั้น ถ้าเราไปการไปจอดรถ เรากดสัญญาณล็อก ถ้าใครมายุ่งกับจักรยานรถเรานะครับ มันจะร้องแบบนี้นะครับ เราจะต้องกดตัว ปลดล็อกนะครับ เสียงมันถึงจะหายนะครับผม อันนี้จะเป็นการขโมยของตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับผม เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ